คุณเคยเจอปัญหาทรายแมวเหม็นอับ ฝุ่นเยอะ จับตัวไม่ดีใช่ไหม ลองนี่เลย KURIN NEKO ทรายแมวจากกากกาแฟ นวัตกรรมใหม่สำหรับคนรักแมวและใส่ใจสิ่งแวดล้อม คุณสมบัติของ KURIN NEKO มีดังนี้ ดับกลิ่นเยี่ยม กากกาแฟช่วยดูดซับกลิ่นได้ดีเยี่ยม ลดกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไร้ฝุ่น ไม่ฟุ้งกระจาย ปลอดภัยสำหรับทั้งแมวและเจ้าของแมว จับตัวเป็นก้อนรวดเร็วภายใน 3 นาที ทำความสะอาดง่าย ประหยัดและใช้งานได้นาน ใช้งานง่าย ไม่ติดอุ้งเท้าน้องแมว เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพราะผลิตจากวัสดุรีไซเคิล ย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ เปลี่ยนทรายแมวแบบเดิมๆ มาเป็น KURIN NEKO วันนี้สดชื่นทั้งบ้าน แฮปปี้ทั้งแมวและคน KURIN NEKO หอม สะอาด ไร้กลิ่น ให้ทุกวันของแมว สดชื่นเหมือนกาแฟยามเช้า สั่งซื้อหรือติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook KURIN NEKO Shop Official